ทุกคนคลิปนี้จะพามาผูกบัญชีเพื่อรับเงินรางวัลหากว่าเรานะคะ ซื้อหวย ดิจิตอลในแอปเป๋าตังแล้วเราถูกหวยขึ้นมานะคะ เราต้องผูกกับบัญชีธนาคารก่อนนะคะ เข้าแอปเป๋าตังนะคะ แล้วให้เรามาเข้าที่คำว่าผูกบัญชีรับเงินรางวัลนะคะ เป็นการตั้งค่านะ จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะ ก็คือให้เราเลือกระบุเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยไปเลยเนาะ และอีกอันก็คือผูกบัญชี หรือว่าจะเปิดบัญชีใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ รถคลิกเข้ามาแล้วรถมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ เขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านเนาะ ล็อกอินนะ แล้วก็กดดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็รถสามารถเลือกนะคะ บัญชีที่รถมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือบัญชีบนนะคะ ถ้าบัญชีล่างคือสำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะ ก็สามารถกดเปิดบัญชีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราลองสมมุติว่ารถไม่มีเนาะ ลองกดเนาะ ก็รอสักครู่นะคะ ถ้าใครที่ไม่มีบัญชีกรุงไทยเนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะ ติดตั้งแอปกรุงไทยนะ แล้วก็ทำการสมัครออนไลน์นะ เขาก็จะส่ง ข้อมูลอะไรแบบถ้าใครทำบัตร ATM เขาก็จะส่งบัตร ATM มาที่บ้านนะ แต่ทีนี้รถมีแล้วเนาะ รถมีแล้วรถจะไม่เปิดบัญชีใหม่ รถจะเลือกบัญชีบนนะคะ ที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะส่งรหัส OTP นะคะ มาตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราผูกกับธนาคารกรุงไทยมาแล้วค่ะ 354318 ค่ะ เขาก็บอกว่ายืนยันการผูกบัญชีรับเงินรางวัลนะคะ กรุณาตรวจสอบนะคะ เลขบัญชีนะคะ ที่ผูกให้ถูกต้องนะ ก็ถูกต้องแล้วนะ เราก็กดยืนยันการผูกบัญชีด้านล่างนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ที่ของ ธนาคารหรือว่าแอปเป๋าตังนะคะ ใส่ แอปเป๋าตังนะ เป็นรหัสผ่านแอปเป๋าตังนะ แล้วเขาก็ส่ง message มานะคะ ว่าคุณได้ผูกบัญชีรับเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นบัญชีกรุงไทยหมายเลขนี้นะ เนี่ยเราก็สำเร็จแล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนบัญชีได้ด้วยนะ ถ้าเรามีหลายบัญชีนะ ก็กดเปลี่ยนบัญชี แต่รถเนี่ยมีบัญชีเดียวนะ ของกรุงไทยรถก็จะกดกลับตรงลูกศร สามเหลี่ยมด้านบนนะคะ กดกลับไปนะ ก็ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะทุกคนวิธีการผูกบัญชีรับเงิน ถ้าเราได้รับเงินรางวัลเนาะ แล้วเราก็สามารถนำไปขึ้นเงินนะคะ ที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็เขาก็จะโอนเงินนะคะ เข้าบัญชี เป็นบัญชีที่เราผูกไว้นะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องรอดูกันนะคะว่าถ้าเราเช็คจริงๆถ้าเราเช็คใช่ไหมเราเช็คเราถูกน่ะ ธนาคารเขาก็น่าจะรู้เนาะ แล้วก็โอนเงินเข้าเลยจริงๆเราไม่ต้องไปขึ้นเงินน่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้อง ดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้ามีคนถูกเนาะ รอดูนะคะ ว่าจะมีคนถูกไหมนะคะนะเรามาดูกันว่ามันจะมีใครโชคดีได้รางวัลที่1ไปไหม จะเป็นรถไหม ถ้าเป็นก็ดีมากนะคะ จะดีใจมากๆเลยนะคะ คนลองไปทำกันดูนะ ได้ผลยังไงหรือไม่ได้ผลก็สามารถ คลิกใต้คลิปนี้นะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามรถเนี่ยฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ